ตอนนี้เราอยู่อีกที่หนึ่งที่สระบุรีนะคะ ที่จะให้มาลงพื้นที่ดูทำเลเพื่อที่จะยื่นขอทุนนะคะ เรียกได้ว่าโอ้โห ตรงนี้ <laughs> ก็ทำเลแบบสุดยอดเหมือนกันนะคะ อยู่หนองแคนั่นเองว้ายเลย <laughs> เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะวัดอะไรหนองคกอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรากลับรถก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังขับรถตามเจ้าของโครงการนะคะ เพื่อที่จะไปดูทำเลที่จะมายื่นขอทุนแปดหลังเนี่ยค่ะ ที่อำเภอหนึ่งของจังหวัดสระบุรีนะคะโอเค เดี๋ยวก็ไปดูทำเลกันนะว่าได้ไหม เมื่อกี้ที่ให้ดู <laughs> คือเป็นจุดนัดพบแต่ไม่ใช่ที่ดินที่จะมายื่นขอทุนนะนั่นเป็นอบตโอเค เดี๋ยวเราก็มาดูว่าทำเลสวยไหมนะคะเราจะได้ทุนไหมเออเราเรามาดูกันนะคะ โอเคไปอ่าเราก็มาอยู่ในตัวอำเภอเสาไห้แล้วนะคะ ในส่วนของที่จะยื่นขอทุนนั่นเองนะคะ แต่ดูในส่วนของทางเข้านะ อืม ตรงนี้รถสวนกันไม่ได้ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีทางเข้าอื่นไหมนอกจากตรงนี้นะคะแหมโอ้ my god ว่ามันเป็นหลักๆของที่นี่หรอว่าถนนจะมีแค่นี้ อืมเดี๋ยวต้องถามว่ามีทางเข้าอื่นไหมชึบโอเค ตรงนี้มีหอพักนะคะอาอาจจะถึงที่ดินแล้วหรือเปล่านี่โอเค ถึงแล้วค่ะ โอ้ทำเลอ่ะ ใช้ได้เลยนะ แต่ว่ามาดูในเรื่องของทางเข้านะว่าจะติดไหม
เขาแบ่งไว้
อันนี้โรงงานอะไรคะพี่
โรงงานเขาแต่นี่เป็นโกดังเขาไม่ไม่
อ๋อ ไม่ไม่ไม่มีเสียงดังเนาะ
ไม่มีครับไม่มีตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านในฝันสี่สี่
โอเค อืม อันนี้ อันนี้จะสร้างเหมือนเขาเลยไหมคะ หรือว่าเป็น
ผมเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น
อ๋อสองชั้นด้วย กะว่าจะขาย
กำลังคิดอยู่ว่าถ้าถ้าจะยุบแปลง
รวมแปลง
จะยุบแปลงรวมแปลงเป็นสี่หลังฝั่งนู้นสี่หลังเป็นแปดหลังดีกว่าหรือกำลังคิดอยู่แต่ว่า
ค่ะ อืม
ที่ดินมันยาวฮะถ้ายุบแล้วไร่กว่า
ค่ะ คือทำเลมันอยู่ในตัวนี่เลยล่ะ ทำเลได้แต่ว่า
ใช่ครับ อยู่อยู่ในเขตอำเภอ